ชุดอุปกรณ์การเรียนนี่ยังบ่มีเลย เป็นจักรยานหยังก็บ่ได้มีบ่ล่ะ
บ่ มีแต่ย่าง
มีแต่ย่าง
โดย
กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องการเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเชียงน้อยอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้ก็บ่เสียงกลับมาอยู่ที่บ้านอ่าแก้งกระเบาพี่น้องเอ้ยบ้านแก้งกระเบาเหนือ อ่าอยู่เมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตพี่น้องเนาะ โดยมื้อนี้บ่เสียงก็เดินทางมาหาน้องยืนพี่น้องเอ้ย อ่าน้องยืนที่ก่อนหน้ากับบ่เสียงก็ได้มาสัมภาษณ์ อ่าเพิ่นไปแล้วก่อนหน้านะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็บ่เสียงก็เข้ามาฮอดหน้าบ้านเฮือนซ่านเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย โดยอ่าซึ่งบ่เสียงมามื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงได้รับ อ่าทางผู้ใหญ่ใจดีพี่น้องเอ้ยเพิ่นมอบหมายให้บ่เสียง อ่าอ้ายอยู่ประเทศไทยเพิ่นน่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาจำนวน อ่าห้าร้อยบาทพี่น้องเอ้ย โดยบ่เสียงอ่าทางอ้ายเพิ่นก็ให้ซื้ออ่าแนวอยู่แนวกินในพี่น้องเนาะหลักๆก็คือมาม่า ปลากระป๋องพี่น้องเอ้ยบ่เสียงก็ซื้อมาแล้วแล้วก็เป็นข้าวต้มขนมนำพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงสิเข้าไป หาครอบครัวเพิ่นเนาะว่าเพิ่นอยู่นำกันจักคนมื้อนี้พี่น้องเอ้ยช่วงตอนนี้ก็ อ่าเวลาป้าโตพี่น้องเนาะถือว่าเที่ยงแล้วก็เลท โอ้แสบบีบีเลยพี่น้องเอ้ย โดยมื้อนี้ก็หยุดอีกมื้อนึงพี่น้องเอ้ยเนาะบ่เสียงก็ อ่ามื้อวานนี่ก็บุกตำให้ดำนาพี่น้องเอ้ย ถือว่าดูเดือดอยู่เนาะเหยียบ อันบักหอยพี่น้องเอ้ยเมื่อวานนี่ก็ตีนจนโพงไป <laughs> เพราะว่าไทยไปได้ก็บ่ได้เบิ่งหยังนะพี่น้องเอ้ยก็ได้เหยียบบักหอยกว้างเขา บาดแผลพวกใหญ่พี่น้องเนาะย่างกับเปคือคนนั่นนี่นี่ <laughs> โดยฮะบ่ว่าหลายพี่น้องเนาะเดี๋ยวบ่เสียงสิเข้าไปทักทายสบายดีครอบครัวเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแล้วก็สิเอามอบเครื่องของให้ทางน้องลาเพิ่นแล้วก็บ่เสียงก็สิได้ขอตัวอ่าเดินทางไปต่ออีกพี่น้องเนาะโดยโอเคพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะ ว้า ฮ้อนพี่น้องเอ้ย ฮ้อนแดด นี่แหละเนาะบ้านเฮือนซานเพิ่น เพิ่นอยู่น้ำกันจักคนเด้มื้อนี้เนาะ อ่าโทษเด้อขึ้นเฮือนซานนี่ น้องเยินสบายดี
สบายดี
สบายดีตู้
สบายดี
โอ้ อาเสียไม่ให้แม่นี่ อืมเดี๋ยวเป็นจังไดเนาะมื้อนี้ก็ อยู่บ้านเฮือนซานคือเก่าบ่ล่ะ
โดย
อืมบ่ได้ไปไสเนาะ
โดย
อยู่กับยายคือเก่า
วินแม่วินโหแล้วแม่นอนเลย
โอ้ โดยโดย
เป็นวินจังนอนเลย
เจ้าหากระตือนอนบ่เจ้าน่ะยาย
อ่ะ
เพิ่นบ่สำบายซั่นบ่
โดย
อ่าเนาะยายเป็นวินซั่นบ่
โดย
อ่าโดยโดยอายุเพิ่นก็ได้เลยเนาะ ให้มีแต่ให้ยายก็ กินข้าวน้ำซ้ำปลาให้เพียงพอก็ให้เพิ่นพักผ่อนแค่นั้นเนาะล่ะเนาะ
โดย
โดยโดย อ่าจังไดเนาะกินข้าวน้ำซ้ำปลาแล้วบ่มื้อนี้ล่ะ
ยัง
ยังบ่ทันกินบ่
โดย
อ้ามันสิบ่ายโมงเดี๋ยวได้ล่ะ มีอยู่บ่แนวอยู่แนวกินฮะ
มีอยู่
ได้ยังกินล่ะ
ได้หมูใส่หมู
อันใดนั่นล่ะ
ใส่หมู
ใส่หมู
โดย
อ๋อใส่หมูเฮ็ดกินแนวไดล่ะ
ต้ม
ต้มบ่
โดย
เจ้าเฮ็ดเองบ่
จักที่ปนนี้ก็ดี
โดย
ชะโงละละเล่เล่
โอ้
ต้มจ้ำแจ่ว
โดยโดย ต้มจ้ำแจ่วเนาะ ถือว่าเฮ็ดแนวอยู่แนวกินก็ เป็นในเจ้าก็เนาะ
โดย
โดยโดย อ่ามื้อนี้ก็ทั้ง ครอบครัวก็ยังอยู่นำกัน อ่าสองคนคือเก่ามื้อนี้เนาะ
โดย
โดย ทั้งพ่อทั้งแม่ก็เพิ่นก็ไปใช้หน้าร้านมื้อนี้ฮะ
ไปลูกก้า
อืม อ่าทั้งพ่อทั้งแม่เจ้าก็ไปโลก้าคือเก่ามื้อนี้เนาะ
โดย
ไปแต่เช้าพุ่นบ่
โดย ไปแต่เช้าเลย
อืมดูดูอัน ทั้งผู้เพิ่นนั่นไปสละ
พี่น้องข้างๆเรือนนี่แหละ
พี่น้องเพิ่นมาเล่นน้ำบ่
โดย เพิ่นมาหลิ้นนำ
อืม อืมอืมอืมอ่ะดีเนาะมันใกล้เฮือนเคียงมานั่งมาเล่นมาชม อ่าน้ำกันพี่น้องเอ้ย ในตู้เพิ่นก็เป็นวินบ่สบายว่าซั่น อ่ะโอเคเนาะสะเนาะอันเดียว อันบ่เสียงมามื้อนี้ อ่าบ่เสียงซื้อมาม่ากับปลากระป๋องมาให้เด้อล่ะเด้อ
โดย
เพราะว่า ทางผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ประเทศไทยเนาะเพิ่นได้ส่งเงินจำนวนหนึ่ง ให้อ่าบ่เสียงนี่ซื้อมาม่าปลากระป๋องมามอบให้เจ้าเนาะ โดยเพราะว่า <laughs> เพิ่นเห็นทางน้องก็ ร่างกายก็คือว่าผิวแห้งโหมเนาะสิว่ากินบ่ค่อยอิ่มเพิ่นว่า โดยเพิ่นก็ได้ฝากเงินมาให้อ้ายซื้อมาม่าปลากระป๋องมาให้ อืม อ่ะถือว่าข้าวก็ยังบ่ทันกินอยู่เนาะล่ะเนาะ
โดย ยังบ่ได้กิน
โดยโดย อ่ะโอเคเนาะสะเนาะเดี๋ยวบ่เสียงไปเอามาม่าปลากระป๋องมาให้ก่อนเด้อล่ะเด้อ
โดย
อืม อ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ้าตัว หมดจื้อได้พี่น้องเลย นี่อันจะเป็นหม่อง บนล่างถ้วยเนาะหม่องเฮ็ดอยู่กินหม่องอันนี้เพิ่นพี่น้องเลย เออ เอออ่านี่ละเด้อ อ่ามาฟองหนึงเนาะแล้วก็ ขนมน้ำแล้วก็ปลากระป๋องน้ำพี่น้องเลย อืม อ่า โอ้ยอ่ะพอดีเลยเนาะน้องหลากันยัง พอท่านได้กินข้าวแล้วก็สิเทื่อก็สิต้มมาม่ากินเลยเนาะ
โดย
ส่วนหลายเจ้ามักกินแบบนี้อยู่บ่ล่ะ
มักกินอยู่
อืมมักกินเส้นอยู่เนาะ
โดย
เพราะว่า เฮ็ดกินก็ง่ายเนาะแล้วก็บ่ได้ยุ่งยาก นะนี่นะให้ก็มามอบให้มื้อนี้เนาะ เลย อ่ะบัดนี้เนาะอันบ่เชียงมามื้อนั้นลืมถามน้องล่า อ่าน้องล่าสิเรียนต่ออยู่บ่
เรียน
อืม อยู่ปหยังนั่นล่ะ
ปสี่
บัดนี้สิขึ้นปห้าบ่บัดนี้ฮะ
โดย
โอ้
เมื่อเดือนนี้ก็ขึ้นปห้า
โดยอ่าชุดอุปกรณ์การเรียนนี่มีอยู่บ่ล่ะ
บ่มี
บ่ได้มีเลยบ่
โดย
ถือว่ามันยังบ่ได้มีหยังสักอย่างเลยเนาะอุปกรณ์การเรียน
โดย
อ่าปกตินี่เขาเจ้าเปิดเรียนนี่เดือนหยังล่ะอยู่บ้านน้อง
เดือนเก้า
เดือนเก้า
โดย
เดือนเก้านี่เป็นเดือนไทยนี่สิตกอ่า เดือนกันยาบ่ล่ะ กันยาเนาะ
โดย
อ่ากันยาตุลาตุลานี่เดือนสิบเดือนกันยาพี่น้องเอ้ย อ่าอีกบ่กี่เดือนเองเนาะแค่สองเดือนนึง
โดย
อีกสองเดือนก็จะได้เข้าโรงเรียนแหละ แต่ตอนนี้สุดอุปกรณ์การเรียนนี่ยังบ่มีเลย เป็นจักรยานหยังก็บ่ได้มีบ่ล่ะ
บ่ มีแต่ย่าง
มีแต่ย่าง
โดย
อ่าย่าง โรงเรียนนี่ไปนี่ไกลบ่
ไกล
ไกลอยู่
โดย
อ๋อย่างไปนี่บ้านฮอดบ่กิโลล่ะ
ฮอดอยู่เนาะ เมื่อยเติบเพื่อฮอดโรงเรียนกะ
เมื่อยแต่บ่
โดย
<laughs> อ่าเนาะเวลาเจ้าไป อ่าโรงเรียนโรงเรียนนี่กับข้าวกับน้ำถือไปบ่ล่ะหรือว่าแบบใด
บางมื้อก็บ่ได้ถือ
เออ เป็นบางมื้อเนาะ
โดย
บางมื้อก็ ไปก็ ถือไปนำ
โดย
อืม ดีนะพี่น้องเนาะ ตามหลักๆก็เสียงก็อยากให้อันทั้ง น้องยืนนี่อยากให้เพิ่นเข้าโรงเรียนจน จบอ่าม เจ็ดพุ่นแหละพี่น้องเนาะถ้าเป็นไปได้ โอ้ไกลกับห้องบาดนี่ ว่าทางผู้ใหญ่ก็ เพิ่นได้รับชมในช่องของอ้ายก็เพิ่นว่าอยากให้น้องเรียนต่อ
โดย
โดยแต่ว่าจุดประสงค์คือ บ่มีเงินเรียนไปต่อเนาะ
โดย
โดยเอาถ้าอัน เดือนเก้าสิมาฮอดนี่ถ้าบ่มีชุดอุปกรณ์การเรียนจังซี่นี่น้องสิได้ไปเรียนต่ออยู่บ่
บ่ได้เรียนและบ่มีชุด
อ้าวเนาะ เออพี่น้องเนาะ ถ้ามีชุดอุปกรณ์การเรียนนี่คือ น้องก็ต้องเรียนต่ออยู่แล้วเนาะ
โดย
เพราะว่าหลักๆก็มันยากในการใช้จ่าย ซื้ออุปกรณ์การเรียน
โดย
โดยโดยโดย โอเคเนาะสเนาะอันนี้ก็จังคอยว่ากันเนาะล่ะเนาะ ถ้าเป็นไปได้ก็บ่เสียงก็อยากให้ เรียนต่อในพี่น้องเอ้ยเนาะ โดยอย่างไรก็ อยากส่งเสริมน้องเพิ่นก็ บ่เสียงก็ยินดีพี่น้องเนาะ อ่ะโอเคเนาะสเนาะอัน เดี๋ยวบ่เสียงก็สิ อ่ามอบนี่ให้เจ้าเด้อเด้อล่ะเด้อ
โดย
โดยอ่าไม่ตู้เนาะโอ้ยบ่ได้ซื้อนมมาซ้ำพี่น้องเอ้ย อ่าไม่ตู้เพิ่นกินปลากระป๋องได้อยู่บ่
กินได้
ได้อยู่ดอกเนาะล่ะเนาะ
โดย
อ่าซื้อนมปลากระป๋องกับขนมนี่เนาะมาให้มื้อนี้ เด้ออ่านี่เด้อล่ะเด้อ
โดย
เอารับเอาก่อนเนาะ โดย
ขอบใจเด้อ
โดยอ่าอันนี้ก็ เดี๋ยวอ้ายสิ อ่าบอกรายชื่อเนาะเป็น เครื่องของที่อ้ายมามอบให้มื้อนี้แล้วล่ะเด้อ
โดย
โดยว่าสิเป็น อ่ามาม่าปลากระป๋องและขนมเนาะ อ่าเป็นเครื่องของนี่ก็เป็นเงินของทางผู้ใหญ่ใจดีอยู่ประเทศไทย อ่าเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาให้อ้ายเนี่ยซื้อมาม่าปลากระป๋อง โดยเพิ่นซื้ออ้าย อ่าเจมมี่เนาะ โดย อ่าจังใดก็ให้ อ่าน้องล่าฝาก ขอบบุญขอบคุณแล้วก็ขอบมุกขอบใจแล้วก็ให้อวยพรอวยชัยเพิ่นเนาะล่ะเนาะ
โดย
เด้ออาล่ะเนาะ
ขอบใจเด้อผู้ใหญ่ใจดี อยู่ฝั่งประเทศฝั่งไทย
จืออยู่
ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อที่ซื้อ ขนมปลากระป๋องและหมี่ให้เรา ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อ
โดย
สาธุ
โดยอ่าเนาะพี่น้องไอ้น้องยืนพี่น้องเอ้ย คือว่าตรงนี้ก็ถ้าได้อุปกรณ์การเรียนก็ เพิ่นก็สิได้เรียนต่อพี่น้องเอ้ยถ้าบ่มีคือ น้องดาเพิ่นก็จบด้วยพี่น้องเนาะอาจจะบ่ได้เรียนต่อหรอกเพราะว่า อ่ายากในการเงินค้ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเพราะในครอบครัวนี่เพิ่นก็ อ่ามีแต่หา
หลานคนน้อยก็
หาอยู่หากินเนี่ยพี่น้องเอ้ยเนาะทั้งครอบครัวแม่เพิ่นก็บ่ได้อยู่มื้อนี้ก็
ต้องคนเดียวนี่แหละ อาศัยมันนี่แหละจะเบิ่งแม่
ไปบ่ได้หยุดได้ย่อนเนาะไปตลอดเลย อ่าน้องยืนเพิ่นก็อยู่กับยายนี่แหละพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็ โดยอ่ะโอเคเนาะสาระเนาะบ่เชียงก็สิขอตัวเดินทางก่อนเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดย
โดยโดยอ่ะนั่นจังใดก็ หาของอยู่ของกินนี่ก็ อ่าพ่อกับแม่เจ้ามากะบอกเพิ่นนี่เด้อ
โดย
อ่าเดี๋ยวเพิ่นบ่ฮู้ว่าที่มาที่ไปเนาะ
โดย
หรือบอกว่าเพิ่นมาช่วยเหลือที่ก่อนหน้าเนี่ยบอกเพิ่นนี่เด้อ
โดย
โดยโดย อ่ากลับกันเด้อบัดนี้เด้อ
โดย
โดยอ่าน้องดาสบายดีพี่น้องเนาะ
สบายดี
โดยอ่ะไปกันเด้อยายเด้อ อ่านี่เด้อมาอันปลากระป๋องเนาะ <laughs> เพิ่นอาจจะบ่ได้ยินพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าหูปะอ่าอืม
แม่หูดึกละ
หูเพิ่นบ่ยินพี่น้องเอ้ยอายุก็หลายแล้วเนาะ จึงมาก็เป็นวินเนี่ยเพิ่นว่า
ย่างปากกระเจโชเชสาบแล้ว
โดย โดยโดยโดยอ่ะโอเคเนาะล่ะเนาะ อ่ะโอเคพี่น้องเนาะอ่าบ่เสียงกลับมามื้อนี้ก็ มามอบอ่ามาม่าปลากระป๋องให้น้องยืนพี่น้องเอ้ยอยู่บ้านแก้งกระเบาเหนือเมืองไซบุรีแขวงสะหวันนะเขตนี่แหละพี่น้องเนาะ โดยก็น่ากับบ่เสียงก็ได้มา ถ่ายทำให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับไปชมนำกันเนี่ยพี่น้องเนาะมามื้อนี้ก็บ่เสียงก็มามอบเครื่องของให้ลาวพี่น้องเอ้ย โดยเพิ่นก็อยู่นำกันกับยายสองคนคือเก่าพี่น้องเอ้ย โดยซึ่งมาก็พ่อกับแม่เพิ่นก็บ่อยู่อีกมื้อนี้ก็ ไปหารับจ้างรับบ่ายพุ่นแหละเนาะไปหาอยู่หากินพุ่นแหละพี่น้องเอ้ยบ่ได้หยุดได้เซาครอบครัวนี่ก็เนาะ โดยบ้านเรือนซานเพิ่นก็หลังน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยอยู่นำกันห้าคน อ่าซึ่ง เป็นสังกะสีพี่น้องเนาะจุดหม่องอ่าตรงขามหม่องน้องน้องอ่าน้องยืนนอน อ่ามันหัวพี่น้องเอ้ยสังกะสีผุพังหมดเลย อ่าพี่น้องเนาะ โดยอ่ะโอเคสัพี่น้องเนาะโดยบ่เชียงกสิขอตัวเดินทางก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ยถือว่าป๊อโต เดดแห้งขากก็พี่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ แสบบีบีเลย โดยก็อื่นกับบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีเด้อเนาะที่อยู่ประเทศไทยพี่น้องเอ้ยโดยบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ ทางอ้ายจะมีหลายๆเนาะที่ไว้วางใจบ่เชียงเป็นสะพานบุญให้ภายในมื้อนี้ก็ขอให้ ทางอ้ายจะมีและภายในครอบครัว จงอยู่ดีมีแห้งเด้อเนาะความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มี ทำการทำงานสิ่งใดในตอนนี้ก็ขอให้รุ่งเรืองในการที่การงานตลอดไปเด้อเนาะ โดยอ่ะโอเคสาสิ่งที่ขาดไปบ่ได้พี่น้องเนาะบ่เชียงก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณ อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามากดติดตามได้รับชม ได้ให้กำลังใจบ่เชียง ตลอดมาตั้งแต่ต้นจนจบพี่น้องเนาะโดยจังไรก็ฝากเป็นกำลังใจให้บ่เชียงอีกต่อไปนี่เด้อพี่น้องเนาะให้บ่เชียงนี่ได้สร้างคลิป อ่าดีๆอีกต่อไปพี่น้องเอ้ย โดยจังไรก็ไปแล้วพี่น้องเนาะ สบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเฮากันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องสบายดี